ครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกมตัว ROV ใน iPhone หก S นะครับ ตัว iPhone หก S นี้เป็นตัว iPhone ที่เปิดตัวมานานแล้วครับ ผมจะเล่นดูว่าในปี สองพันยี่สิบ นี้ตัว iPhone หก S มันจะเล่นได้ดีขนาดไหนครับ เราไปเล่นพร้อมกันเลยนะครับ ผมจะตั้งค่า frame rate หรือทุกอย่างให้มันสูงหมดครับ ตามที่รุ่นตัวนี้จะสูงได้ครับ ตัวนี้คือ iPhone หก S ที่เดิมๆเลยครับ ไม่มีการปรับแต่งอะไรนะครับ เป็นเครื่องศูนย์ไทยแท้ครับ ครับ ผมจะทำการตั้งค่าที่การแสดงผลสูงครับ แต่สูงมากปรับไม่ได้ครับ จะเล่นเลยนะครับ ผมจะทดสอบเล่นแต่อาจไม่จบเกมนะครับ เพราะว่าถ้าจบเกมคลิปมันอาจจะยาวครับ จะเล่นจะเล่นให้ดูว่าตอนมันบวก frame rate มันจะอยู่เท่าไหร่ครับ ตอนเข้าบวกกับเพื่อนว่า frame rate มันอยู่ที่เท่าไหร่ประมาณนี้ครับ ตัวนี้นะครับผม
Welcome to Arena of Valor.
เปิดตัวมานานแล้วครับ แต่ยังใช้งานได้ดีเลย ครับ
Get ready. Minions will be deployed in five seconds.
ผมจะปรับที่ frame rate สูงสุดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ปรับที่ frame rate สูงสุด ทุกอย่างสูงหมดครับ
<laughs> No one can withstand my charms. Must we fight constantly?
โอเคครับยังยังลื่นเลยครับ frame rate อยู่ ที่
Can't we have some
ประมาณ
Blood? Here's trouble!
frame rate อยู่ที่ประมาณ หกสิบ ครับ ยังเลื่อนดีครับ ภาพสวยมากเลยครับ
Yes, I do come here often. I'm too
You have been defeated.
beautiful to lose.
นี่ครับ เดี๋ยวผมจะไปบวกข้างบนให้ดูนะครับว่า frame rate มันจะ
An enemy has been defeated.
อยู่เท่าไหร่ครับ ถ้าบวกกันเยอะๆครับ
Minchang Horny Wing.
เพิ่มเสียงให้สูงสุดเลยนะครับ
Bow before my beauty.
Retreat!
Must we fight constantly?
An ally has been defeated.
เห็นไหมครับ เวลาบวกภาพไม่กระตุกเลยครับ ทุกอย่าง ทุกอย่างลื่นเลยครับ ถึง ซี พี ยู มันจะเก่าแล้ว แต่มันก็ยังเล่นได้ดีครับ
Retreat!
มานาผมหมดครับ
Retreat!
An enemy has been defeated.
Yes, I do come here often.
An ally has been defeated.
<laughs> No one can withstand my charms.
Your tower has been destroyed.
Bow before my beauty.
เวลาบวกภาพแบบตอนนี้ผมจะบอกให้ดูนะครับ นี่ครับ มันยังนิ่งเหมือนเดิมครับ มันไม่ค่อยกระตุกครับ สำหรับวันนี้ผมก็เล่นให้ดูนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม
Did you just touch me?
ฝากกดไลค์กดแชร์
Chivalry is dead.
ด้วยนะครับ และกด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ